สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวายแลบ13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาแชร์วิธีการปลูกมะละกอนะครับ นอกจากที่เราดูแลใส่ปุ๋ย แล้วความสำคัญของการปลูกขั้นต้นนะครับ ก็คือมีความสำคัญมากนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนว่าดินที่ผมเอามาปลูกนะครับ ผมจะ ขั้นตอนแรกผมจะใช้ดินประมาณ7ส่วน แล้วก็ ขี้วัวหรือขี้ควายขี้หมูก็ได้ 30% 7 ต่อ 3 นะครับ ดิน 7 แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้ 3% หมักเข้าด้วยกันจนหญ้าขึ้นเป็น เล็กๆต้นเล็กๆเพื่อที่การที่ทำให้หญ้าขึ้นเป็นการทำให้เรารู้ว่าดินเหมาะสำหรับปลูกพืชแล้วไม่มีความเค็มไม่มีกรด ในดินที่เราปรุงมากจนเกินไป หญ้าจะขึ้นมาและสามารถที่จะปลูกเลยนะครับ สำหรับการปลูกนะครับ อยากทำให้ดกหรือ ดูแลรักษาง่ายๆแบบผมนะครับก็คือหลังจากที่เราหมักดินเสร็จปุ๊บ เราเอาต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาตามตลาดหรือมีอยู่แล้ว เอามาลงมาใส่ถุงนะครับที่เป็นขนาดถุงใหญ่สักหน่อยเพื่อให้รากเขาแข็งแรงก่อนที่จะมาลงโดนแดดนะครับ การที่ว่าเราเพาะเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ถ้าเราไม่ให้โดนแดดเลยแล้วเราเอามาโดนแดดตัวนี้นะครับส่วนมากพืชจะตายหมดแล้วก็การที่เราไม่ใส่ เอาเป็น ต้นเล็กๆลงปลูกเลยเวลาโดนแดดจะจัดก็จะไม่รอด จึงนำมาใส่ถุงก่อนแล้วค่อย ขยายใส่ถุงพอถุง มีขนาดที่ใหญ่หน่อยปลูกปุ๊บใช้เวลาอยู่ประมาณ15วันก็ได้แล้วค่อยเอามาลงปลูกในดินจุดนี้นะครับจะทำให้พืชโตเร็วแล้วก็ หาอาหารกินได้ง่ายนะครับ เนื่องจากเขามีความแข็งแรงที่รากที่เขาออกจากต้นไปอยู่แล้วเขาก็จะหากินได้ง่ายถ้าเป็นต้นเล็กๆกว่าเขาจะมาปรับปรุงกว่าเขาจะมาฟื้นตัวกว่าเขาจะหากินอาหารได้ มักจะทำให้ไม่รอดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับของผมเนี่ยที่ปลูกผมจะปลูกไว้ในช่วงหน้าฝน การจัดการก็เลยง่าย หลังจากที่ผมปลูกไปเสร็จแล้วนะครับอยู่ประมาณต้นนี้อยู่ที่ประมาณ3เดือนประมาณไม่เกิน10วัน ปลูกเสร็จปุ๊บ รดน้ำ ในช่วงแรกๆ15วันแรกก็คืออย่าให้ขาดนะครับต้องรดน้ำอยู่ประจำหลังจากที่เรารดน้ำอยู่ประจำเสร็จปุ๊บ แล้วผมในส่วนนี้นะครับผมก็ปล่อยลงเลยก็คือ งานในช่วงนี้ก็เยอะหลายอย่างก็เลยไปทำอย่างอื่นไม่ได้มีการดูแลแล้วก็วันนี้ก็มา แต่ง ทรงพุ่มทรงอะไรดูก็ปลูกไว้หลายต้นนะครับแต่ละต้นก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่นะครับที่เป็นเถาวัลย์เป็นโทษนะครับเป็นเครือไม้เป็นเถาพวก เถาต่างๆที่ขึ้นปกคลุมนะครับแต่เขาก็ยังโตได้นะครับเนื่องจากดินที่เราปรับปรุงอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วหากินง่ายอยู่แล้วมีความร่วนซุยอยู่แล้วก็จะหากินอาหารได้ง่าย แล้วก็ดินมีความโปร่งนะครับรดน้ำรดไรรากไม่ขัง แล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมทำก็จะทำเป็นแก้มลิงนะครับก็คือเติมน้ำใส่ตรงนี้แต่ถ้ามันเยอะเกินจากตรงนี้ไปหรือขุ่นลึกเกินไป น้ำก็จะระบายออกไปทางนู้น ทำให้รากไม่เน่าไม่ขังนะครับ ทำให้รากไม่เน่าเพราะน้ำไม่ขัง แล้วก็ ในส่วนนี้ที่ผมที่ไม่ได้ใส่นะครับในช่วงฤดูกาลนี้ก็ที่ฝนทิ้งช่วงหรือฝนห่างนะครับก็จะโดยประมาณนี้นะครับ ดินก็จะมีความแตกนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องใส่ปุ๋ยอย่างตัวผมมีความเชื่อว่า ใส่เกี่ยวกับพวกขี้ วัวหรือขี้ควาย จะทำให้พืช มี โพแทสเซียมเยอะในการสร้างผล ที่ทำให้ลูกสวยแล้วก็ลูกโตนะครับแล้วก็มีความอร่อย ส่วนขี้หมูจะเกี่ยวกับการเร่งต้นนะครับต้องบอกว่าเป็นความเชื่อและเป็นสิ่งที่ทำมานะครับส่วนท่านใดที่ทำอยู่แล้วหรือดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับทำในแบบในสูตรของท่าน ส่วนช่วงฤดูกาลนี้นะครับที่ฝนทิ้งช่วงไปก็ดูอย่างแปลงนาเนี่ยครับในพวกที่เป็นแปลงนาพวกนี้ น้ำก็จะเริ่มขาดไปแล้วนะครับแห้งๆไปละ ส่วนตัวนี้นะครับในที่ผมชอบนะครับมะละกอกลางดงเนี่ยนะครับก็คือแก้วกลางดงเนี่ยผมชอบเกี่ยวกับความดกความหากินอาหารของเขาก็คือเขาหากินเก่ง แล้ว ในความคิดของผมนะครับเราอาจจะใช้กิ่ง หรือใช้เมล็ดพันธุ์ของเขาเนี่ย มาเป็นตัวต่อแล้วก็เสียบยอด ต่อกับสายพันธุ์ที่ หากินไม่ค่อยเก่งอย่างพวก ฮอลแลนด์อย่างพวก เลดเลดี้มะละกอกินอร่อยๆพวกนี้นะครับ ในส่วนนี้หรือสายพันธุ์ต่างๆที่ท่านชอบนะครับส่วนเอาตัวนี้เป็นตัวต่อ จะหากินเก่ง แล้วก็ในความหากินเก่งของรากเขาก็จะส่งผลให้มะละกอสายพันธุ์ที่เราชอบเนี่ย สบายไม่ต้องหากินอาหารยากเพราะบางตัวของพืชนะครับที่รากพืชหากินอาหารไม่เก่งนะครับดูดซึมอาหาร แต่ละชนิดปรุงอาหารไม่ได้ก็จะทำให้มะละกอของท่านไม่ค่อยโตนะครับตัวนี้จะง่ายนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้แนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปปลูกแล้วก็ลองเอาไป ต่อกิ่งดูนะครับมีขายตามตลาดนัดทั่วไปนะครับในส่วนนี้ที่ผมซื้อมามีขายทั่วไปต้นหนึ่งก็จะประมาณ10 บาทถึง30 บาทนะครับไม่ได้แพงมากตามตลาดนัด เป็นต้นเลยสูงประมาณ1 ศอก สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความดกแม้กระทั่งกิ่งเล็กๆของเขานะครับ ที่ออกมานะครับท่านเพื่อนเห็น เป็นกิ่งเล็กๆที่ออกมาก็จะติดลูกหมดเลยนะครับเล็กๆพวกนี้ จะสามารถติดลูกหมดเลย นี่ครับติดลูกติดอะไรหมดเลย รูปทรงจะลักษณะที่จะเป็นความยาวนะครับยาวจริงๆอาจจะถึงติดพื้นได้นะครับส่วนกิ่งที่มีที่ออกมาเยอะจนเกินไปนะครับเพื่อนๆกิ่งที่เขาออกมาเยอะๆเกินไป เราสามารถที่จะ ตัดแต่งได้นะครับ เนื่องจากไม่ให้เกิดความรก อาจจะเอาต้นแม่ไว้ประมาณ 3-5 ต้น หรือ 3-5 แขนงที่ออกมาเนี่ยนะครับ แล้วที่เหลือก็เอาออกได้นะครับ หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะไม่ให้รกก็คือการเอาไม้มาแล้วก็มาโน้มต้นนะครับ เนื่องจากที่มีความเหนียวอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะโน้มลงติดดินได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ที่สังเกตถ้าโน้มเล่นจนติดดินอย่างเงี้ย อาจจะหักเปาะเลยนะครับ อย่างมือผมเนี่ย นี่ก็ไม่ได้หักไม่ได้อะไรนะครับ ยังมีความเหนียวความคงทนยังมีความอะไรอยู่มากมายเลยนะครับ เหมาะจริงๆครับสำหรับที่จะการไปเป็นตัวต่อกับไม้อื่นนะครับ เอาเป็นรากเอาเป็นตอ แล้วก็เอาสายพันธุ์อื่นมาต่อ ส่วนตัวนี้นะครับสำหรับผมไหวแลบ13นะครับ ก็มาตัดแต่งดูพวกต้นไม้นะครับ ในวันนี้เห็นคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยในคลิปนี้ก็เลยนำมาแชร์เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังปลูกมะละกออยู่ ก็อยากให้เพื่อนๆอะไรไปประยุกต์ปรับใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ มีทฤษฎีของตัวเอง แล้วก็มีความชอบของตัวเอง อยากให้เพื่อนๆเอาไปปรับแต่งนะครับสำหรับผมก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ที่นำเสนอแล้วก็มีการแชร์สำหรับคนที่ชอบเกษตรเหมือนกันนะครับสำหรับผมหวายแลบ13นะครับ ขอลาเพื่อนๆเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ